นิทานเรื่อง หุบเขาแห่งแสง ในป่าลึกที่มีต้นไม้สูงและหนาทึบ มีลูกกวางตัวน้อย นามว่า ฟิน อาศัยอยู่กับฝูงกวางที่ใหญ่และสง่างาม ฟินเป็นลูกกวางที่มีหัวใจที่กล้าหาญและจิตใจที่อ่อนโยน เขาชอบที่จะสำรวจป่าและค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เช้าวันหนึ่ง ฟินตื่นขึ้นมาและพบว่า ท้องฟ้าเหนือป่ากลายเป็นสีเทามืด ท้องฟ้าไม่มีแสงสว่างและความอบอุ่นเหมือนที่เคยเป็น ฟินรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ จึงตัดสินใจไปหาปราชญ์นกฮูกผู้ชาญฉลาด เพื่อขอคำปรึกษา เมื่อฟินไปถึงที่อยู่ของนกฮูก เขาพบว่านกฮูกกำลังนั่งคิดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นกฮูกมองมาที่ฟินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ฟิน เจ้าคงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของป่าใช่ไหม นกฮูกกล่าว ฟินพยักหน้า ข้าไม่เคยเห็นท้องฟ้าเป็นแบบนี้มาก่อน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นกฮูกถอนหายใจ ฟิน แสงสว่างของป่าหายไป เพราะมีเงาแห่งความมืดที่กำลังเข้าครอบงำหุบเขาแห่งแสงที่เคยส่องสว่าง ป่าทั้งหมดได้ถูกปิดกั้นด้วยเวทมนต์แห่งความมืด ไม่มีสัตว์ตัวใดที่กล้าไปที่นั่น เพราะมันเต็มไปด้วยอันตราย ฟินรู้สึกกังวล แต่ในใจเขาก็รู้ว่า เขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือป่า ท่านนกฮูก ข้าจะไปที่หุบเขาแห่งแสง ข้าจะพยายามทำให้แสงสว่างกลับคืนมา นกฮูกมองฟินด้วยความประทับใจ เจ้าเป็นลูกกวางที่กล้าหาญจริงๆ แต่เจ้าไม่สามารถไปเพียงลำพังได้ เจ้าจะต้องมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย ฟินยิ้มและรู้ว่าเขาจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเขา เขาเดินทางกลับไปที่ฝูงกวางและเรียกประชุมกับเพื่อนๆของเขา ทั้งกระต่าย คาน่า นกแก้วดินนี่ และก็หมาป่าทอฟฟี่ ต่างก็ฟังเรื่องราวของฟินอย่างตั้งใจ ข้ารู้ว่ามันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยอันตราย ฟินกล่าว แต่ข้าก็รู้ว่าเราจะทำได้หากเราร่วมมือกัน กระต่ายน้อยคาน่า นกแก้วดินนี่ และหมาป่าทอฟฟี่ ต่างก็ตกลงที่จะร่วมเดินทางไปกับฟิน พวกเขาเริ่มเตรียมตัวเพื่อการผจญภัยในครั้งใหญ่ วันรุ่งขึ้น ทั้งสี่เริ่มเดินทางไปยังหุบเขาแห่งแสงที่อยู่ไกลออกไป เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาต้องผ่านป่าเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่หนาทึบและทางเดินที่คดเคี้ยว ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาเจออุปสรรคแรก นั่นก็คือ แม่น้ำที่กว้างใหญ่และไหลเชี่ยว กระแสน้ำรุนแรง ไม่มีสะพานให้ข้าม และพวกเขาไม่สามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ เราจะทำอย่างไรกันดี คาน่าถามด้วยความกังวล ฟินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ข้าจำได้ว่าเคยได้ยินมาว่ามีเต่าโบราณที่อาศัยอยู่ใกล้ๆนี้ มันเคยช่วยสัตว์อื่นๆข้ามแม่น้ำ พวกเขาจึงตัดสินใจตามหาเต่าโบราณ พวกเขาเดินไปตามริมแม่น้ำ จนพบเต่าตัวใหญ่ที่กำลังนั่งอยู่บนก้อนหินริมแม่น้ำ ท่านเต่าโบราณ ท่านจะช่วยเราข้ามแม่น้ำนี้ได้ไหม ฟินถามด้วยความสุภาพ เต่ามองฟินด้วยสายตาที่อ่อนโยนและกล่าวว่า ข้าจะช่วยพวกเจ้า ข้าจะแบกพวกเจ้าไว้บนหลังของข้า และว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไป ฟิน คาน่า ดินนี่ และทอฟฟี่ ต่างก็ขึ้นไปบนหลังของเต่า และเต่าก็เริ่มว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ พวกเขารู้สึกตื่นเต้น และขอบคุณเต่ามากๆ ที่ช่วยเหลือพวกเขา เมื่อพวกเขาข้ามแม่น้ำได้สำเร็จ พวกเขาขอบคุณเต่าและเดินทางต่อไป เส้นทางที่เหลือเต็มไปด้วยขวากหนามและเนินเขาสูง พวกเขาต้องปีนขึ้นไปอย่างระมัดระวัง และใช้ความสามารถของแต่ละตัวในการช่วยเหลือกัน ฟินใช้ความแข็งแกร่งของเขาในการดึงเพื่อนๆขึ้นมาจากเนิน ทอฟฟี่ใช้ฟันคมของเขาตัดขวากหนามออกให้เส้นทางราบเรียบ ดินนี่ใช้ปีกของเขาเพื่อสำรวจเส้นทางข้างหน้า และคาน่าใช้ไหวพริบของเขาในการมองหาเส้นทางที่ปลอดภัย หลังจากการเดินทางที่ยากลำบาก พวกเขาก็มาถึงหุบเขาแห่งแสง และสิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่สิ่งที่คาดหวัง หุบเขาที่เคยสว่างไสวกลับเต็มไปด้วยความมืด ท้องฟ้าหม่นหมอง และมีเงาแห่งความมืดปกคลุมไปทั่ว หุบเขาไม่มีแสงสว่างและไม่มีความงามเหมือนที่เคยมี เราต้องหาวิธีทำให้แสงสว่างกลับคืนมา ฟินกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจหุบเขา พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ฟินและเพื่อนๆรีบเดินไปตามเสียงนั้น และพบกับดอกไม้สีเงินต้นหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ขอบหน้าผา เจ้าเป็นใคร และทำไมเจ้าถึงร้องไห้ ฟินถามด้วยความสงสาร ดอกไม้สีเงินหันมองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาที่เศร้า ข้าคือดอกไม้แห่งแสง ข้าเคยเป็นแสงสว่างของหุบเขานี้ แต่ตอนนี้ข้าไม่มีพลังเหลืออยู่ เพราะถูกเวทมนต์แห่งความมืดปกคลุม ฟินและเพื่อนๆตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องช่วยดอกไม้แห่งแสง เพื่อคืนความสว่างให้กับหุบเขาให้ได้ เราจะทำอย่างไรให้เจ้ากลับมามีพลังอีกครั้ง คาน่าถาม ดอกไม้แห่งแสงตอบว่า ข้าต้องการแสงสว่างจากดวงดาวที่ส่องสว่างที่สุดบนท้องฟ้า เพื่อที่จะกลับมามีพลัง ข้าต้องการพลังแห่งแสงสว่างที่บริสุทธิ์ที่สุด ดินนี่พูดขึ้น ข้าสามารถบินขึ้นไปหาดวงดาวที่สว่างที่สุดให้เจ้าได้ ข้าจะนำแสงสว่างนั้นกลับมาหาเจ้า ดินนี่บินขึ้นไปสูงเหนือท้องฟ้า บินผ่านเมฆและลมแรง จนในที่สุดเขาก็มาถึงดวงดาวที่ส่องสว่างที่สุด ดินนี่ใช้ปีกของเขาในการรับแสงสว่างจากดวงดาวนั้น และบินกลับลงมาหาดอกไม้แห่งแสง เมื่อดินนี่ส่งแสงสว่างให้ดอกไม้แห่งแสง ดอกไม้ก็เริ่มเปล่งแสงที่สดใสออกมา ความมืดที่เคยปกคลุมหุบเขาค่อยๆหายไป ฟินและเพื่อนๆ เห็นหุบเขากลับมาสว่างไสวและสวยงามอีกครั้ง ดอกไม้แห่งแสงกล่าวขอบคุณฟินและเพื่อนๆ ที่ช่วยเหลือและให้คำสัญญาว่าจะดูแลหุบเขาและป่าทั้งหมดให้สว่างไสวตลอดไป ฟินและเพื่อนๆ รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ พวกเขารู้ว่าการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือกันทำให้พวกเขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและทำให้ป่ากลับมาสว่างไสวได้อีกครั้ง เมื่อพวกเขาเตรียมตัวกลับไปยังบ้านเกิด ดอกไม้แห่งแสงก็ได้มอบของขวัญให้กับพวกเขา เป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่สามารถเก็บไว้ในหัวใจของพวกเขาเอง แสงสว่างนี้จะคอยเตือนพวกเขาถึงความกล้าหาญและความสามัคคีที่พวกเขาได้แสดงให้เห็นในการผจญภัยในครั้งนี้ หลังจากนั้น ฟิน คาน่า ดินนี่ และทอฟฟี่ ก็เดินทางกลับป่าที่พวกเขาเรียกว่า บ้าน เมื่อพวกเขากลับมาถึง ท้องฟ้าเหนือป่ากลับมาสดใส และเต็มไปด้วยแสงสว่างอีกครั้ง เพื่อนๆและครอบครัวของพวกเขารู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้เห็นพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย นกฮูกผู้เป็นปราชญ์มองดูพวกเขาด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าทั้งสี่ได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความกล้าหาญของสัตว์ในป่า ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก ฟินและเพื่อนๆยิ้มอย่างภาคภูมิใจ พวกเขารู้ว่าการผจญภัยในครั้งนี้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พวกเขาต่างก็รู้ว่าถ้ามีความสามัคคีและการช่วยเหลือกัน ไม่มีอุปสรรคใดที่ไม่สามารถฟันฝ่าไปได้ นิทานเรื่องนี้จบลงด้วยความสุขของทุกคนในป่า และแสงสว่างที่กลับคืนมา เป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีและความหวัง ฟิน คาน่า ดินนี่ และทอฟฟี่ ต่างก็เตรียมตัวพร้อมสำหรับการผจญภัยในครั้งใหม่ในอนาคต เพราะพวกเขาก็รู้ว่าด้วยความร่วมมือกัน พวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ได้ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความสามัคคีและความกล้าหาญสามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสุข ไม่มีอุปสรรคใดที่เราจะไม่สามารถผ่านไปได้ หากเราร่วมมือกันและไม่ย่อท้อในสิ่งที่เราเชื่อมั่นนะคะ